สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนนทิยาภรณ์ เสาใบค่ะ มาจากกลุ่มเจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง phase diagram ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยมาดูความหมายของ phase diagram ค่ะ phase diagram คือแผนภาพที่บอกโลหะจะเป็นเฟสอะไรที่ส่วนผสมและอุณหภูมิที่กำหนดให้นะคะ กฎของเฟส phase diagram เนี่ยจะบอกข้อมูลที่ว่ามีเฟสอะไรและมีปริมาณเท่าใด phase diagram ไม่บอกรูปร่างของเฟสและการกระจายตัวของเฟส การเกิดเฟสและจำนวนเฟสจะกำหนดโดยกฎของกิมนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ สอง ข้อด้วยกันคือ ที่ความดันคงที่และความดันปกตินะคะ ความดันคงที่เนี่ย P บวก F เท่ากับ C บวกหนึ่งนะคะ ส่วนความดันปกติ P บวก F จะเท่าเท่ากับ C บวกสองนะคะ โดยที่ P เนี่ยคือจำนวนเฟส F คือตัวแปรได้แก่อุณหภูมิส่วนผสมโดยจำนวนเฟสคงที่นะคะ C คือจำนวนส่วนผสมหรือส่วนประกอบนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดเฟสคืออุณหภูมิ ความดัน และส่วนผสมทางเคมีนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมาเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างส่วนผสมกับเฟสนะคะ ส่วนผสมคือ composition เนี่ยเป็นส่วนผสมทางเคมี ตัวอย่างเช่นคือ Fe และก็ C ในเหล็กกล้านะคะ เฟสคือส่วนของระบบที่มีเนื้อสม่ำเสมอกัน โดยส่วนผสมทางเคมี และมีสมบัติทางกายภาพเหมือนกัน มีขอบเกรนและแยกตัวแต่ละเฟสแบ่งเป็นสาม สามเฟสหลักคือของแข็งของเหลวและก๊าซนะคะ กฎของคานค่ะ กฎของคานคือใช้บอกอัตราส่วนระหว่างสองเฟสในอุณหภูมิที่เราสนใจจากกราฟนะคะ ก็จะเป็นที่ B ประกอบด้วยเฟส liquid แล้วก็ solid นะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสามร้อย องศา การหาปริมาณของเฟสจะหาได้จะหาได้ดังนี้ค่ะ liquid จะเท่ากับความยาว บี ซี ส่วนด้วยความยาว เอ ซี คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน solid คือความยาว เอ บี ส่วนด้วยความยาว เอ ซี คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยความยาวจะดูจากแกน x นะคะ ค่ะ การสร้างแผนภาพสมดุลจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกันคือ หนึ่ง เตรียมธาตุที่ต้องการศึกษาในอัตราส่วนต่างๆ ใส่ในเบ้าเพื่อเตรียมความเพื่อเตรียมหลอมนะคะ สอง นำไปหลอมให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการ จากนั้นนำออกมาทิ้งให้เย็นตัว โดยวัดอัตราการเย็นตัวด้วย เทอร์โม คอมเพิลนะคะ สาม นำผลที่ได้ไปสร้างแผนภาพสมดุล แผนภาพสมดุลเนี่ยด้วยระบบหนึ่งธาตุก็จะเป็นกราฟของธาตุบริสุทธิ์ ตัวแปรที่สำคัญของการเกิดเฟสในระบบที่มีส่วนผสมเพียงอย่างเดียวจึงมีแค่อุณหภูมิและความดันเท่านั้น แผนภาพสมดุลของระบบสองธาตุคือที่สภาวะสมดุลธาตุบริสุทธิ์สองธาตุจะสามารถละลายเข้าด้วยกันในอัตราส่วนต่างๆ ได้ไม่จำกัด ส่วนมากแล้วการผสมผสมธาตุมักจะทำที่อุณหความดันบรรยากาศดังนั้น ตัวแปรสำคัญจึงมีเพียงแค่ส่วนผสมและอุณหภูมิค่ะ ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูในระบบยูเทคติกและระบบยูเทคตอยด์นะคะ ระบบยูเทคติกคือโลหะสองชนิดละลายเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ในสภาวะของเหลว แต่ไม่สมบูรณ์ในของแข็ง เพราะโลหะสองชนิดมีความสามารถในการละลายซึ่งกันและกันที่จำกัด เขียนปฏิกิริยาได้อย่างนี้นะคะ ของเหลวเย็นตัวลงเท่ากับของแข็งหนึ่งบวกของแข็งสอง เมื่อ ของแข็งสองตัวนี้รวมกันนะคะ จะเกิดความร้อนขึ้นจะทำให้เป็นของเหลวค่ะ เกิดจากการเย็นตัวของเฟสของเหลว ชนิดหนึ่งแล้วเกิดเฟสของของแข็งขึ้นมาอีกสองชนิดนะคะ ระบบยูเทคตอยด์เป็นการเปลี่ยนแปลงของเฟสโลหะผสมในสภาวะของแข็ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับปฏิกิริยายูเทคติก แต่ไม่มีเฟสของของเหลวมาเกี่ยวข้องนะคะ เขียนปฏิกิริยาได้อย่างนี้ค่ะ ของแข็งเย็นตัวลงกลายเป็นของแข็งบวกของแข็ง เมื่อสองตัวนี้รวมกันเมื่อร้อนขึ้นก็จะกลายเป็นของแข็งค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ